สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ แล้วเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้พบเจอกับน้องเอมมี่นะคะ เอมมี่อัปเดตเป็นรถเข้าใหม่ค่ะ อย่างคันนี้เลยค่ะนะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G รถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโล กับราคาตั้งขาย เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทตลอดสัญญานะคะสำหรับท่านใดเล็งหาตามหาสนใจ อยากจะได้ Camry ไปครอบครองนะ อยากให้ดูคันนี้เลยค่ะนะคะ บอกเลยว่าเป็นรถหน่วยงานปลดระวางที่สภาพสวยมากๆนะคะ รับประกันเรื่องโครงสร้างค่ะ ไม่มีชนหนัก แล้วก็ไม่มีพลิกคว่ำสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลย book service ศูนย์ครบถ้วนค่ะ มาเดี๋ยวเรามาไล่ชมรายละเอียดรอบคันกันเลยค่ะพี่สำหรับด้านหน้า นี่เลยค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ Daytime นะ มีมาให้ครบเลยนะคะสำหรับตัวรถสวยงามมากๆ ด้านหน้านะคะจะมีเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ตัดหมอก แอล อี ดี ติดตั้งมาให้เรียบร้อยจากโรงงานค่ะคันนี้นะ ป้ายทะเบียนนี้เลย เก้ากไก่ลจุฬาแปดเจ็ดหนึ่งสาม กรุงเทพได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยค่ะ ฝากระโปรงนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถโค้งมนสวยงามนะคะ ตัวรถสวยกริบเลยนะคะ สีสวยสีบรอนซ์เงินนะคะ ไม่มีประวัติชนหนักแน่นอนคันนี้ ล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กอลลอยนะ แม็กอลลอยเดิมๆโรงงานค่ะ แม็กขอบ สิบหก นะคะ แม็กสวยๆเดิมๆขอบ สิบหก มาพร้อมกับยางยี่ห้อดันลอปปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะนะคะ ได้ยางใหม่นะ แม็กสวยครบจบเลยคันนี้นะคะ ตัวรถนี่เรารับประกันเรื่องโครงสร้างนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับท่านใดสนใจนะคะ อยากให้นำคันนี้ไปพิจารณาสภาพสวยจริงๆนะ สวยเนียนกริบเลยคันนี้ ประตูฝั่งคนขับนะคะ ภายในจะเป็นสีดำนะ ประตูฝั่งคนขับนี้ก็จะเป็นสีดำสวยๆอย่างนี้เลย นี่ค่ะนะคะ กระจกปรับระบบออโต้สีบานค่ะนะคะ มี memory set ให้ กระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะ ตัวรถสวยงาม พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหนังเดิม Toyota Multifunction จัดให้อย่างเต็มรูปแบบเลยทั้งซ้ายและขวานะคะ แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์นี่แสดงผลแบบดิจิตอลค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ๆดูกันนะคะ นี่หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ แสดงผลดิจิตอล ไมล์เดิมๆโรงงานนะพี่นะ ไม่มีการกอ ไม่มีการกลับนะคะ สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลย นี่ค่ะนะคะ เลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล ไมล์แท้เลยนะคะ ไมล์เดิมไมล์แท้ แล้วก็ตัวหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ มีกล้องมองหลังให้นะพี่นะ นี่มีกล้องถอยหลังให้ หน้าจอนี้ประมาณ หก นิ้วกำลังดีเลยค่ะนะคะ แอร์คู่หน้านะคะ เป็นแอร์ dual zone นะคะ นี่ ปรับอุณหภูมิเลยคู่หน้านะคะ เย็นฉ่ำตามใจชอบได้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟสร้างบรรยากาศอย่างไฟ ambient light ค่ะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ระบบอัตโนมัติค่ะพี่นะคะเกียร์อัตโนมัติแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะคะเบรกโฮมีให้ครบหมดเลยคันนี้ กุญแจเป็น smart keyless ค่ะนะคะกุญแจ smart keyless สวยๆเลยค่ะพี่นะคะกับรถ Camry สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะรถปี สองพันยี่สิบ นะคะรถปี ยี่สิบ รถสภาพสวยเนียนกริบนะคันนี้เบาะหนังสีดำนะคะเบาะเดิมโรงงานนะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศทางค่ะนะคะตัวรถนี่รับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะไม่มีประวัติชนหนักแน่นอนค่ะนะคะแล้วก็นี่ นะคะที่กดเปิดถังน้ำมันนะคะประตูท้ายนะคะ เห็นไหมคะตรงนี้ โครงสร้างเดิมหมดนะเรารับประกันเรากล้าการันตีได้เลยว่ารถที่เรานี่สวยโรงงานนะคะประวัติชนหนักไม่มีแน่นอนค่ะนะคะนี่ใครชอบรถสันดาปอยากได้รถผู้บริหารนะคะสันดาป สภาพดีคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะแล้วก็ด้านท้ายนะตัวไฟท้ายเป็น แอล อี ดี Light Guiding เส้นคมๆสวยงาม ด้านหลังเซ็นเซอร์มีให้สี่ตำแหน่งค่ะนะคะเซ็นเซอร์เดิมๆสวยๆอย่างนี้นะคะแล้วก็ฝาท้ายนี่เป็นระบบ manual นะนี่คลิกตรงนี้ได้เลยนี่ค่ะนะคะสำหรับคันนี้ ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทราคาหายจากป้ายแดงไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะป้ายแดงต้นรุ่นนี้ประมาณล้านสี่วันนี้มือสองเนี่ยเหลืออยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทคุ้มค่าแน่นอนค่ะนะคะกับรถผู้บริหารนะคะ Camry สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะฟรีดาวน์ได้เลยพี่แล้วจัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดและดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกอาชีพขอแค่ลูกค้าประวัติเครดิตดีก็รับดอกเบี้ยพิเศษไปใช้งานกันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ ไปเดี๋ยวเอมมี่ไปดูเครื่องยนต์กันนะคะพาพี่ๆได้ดูเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะอ่ะเดี๋ยวพาเปิดเครื่องยนต์สักครู่หนึ่งจ้ะพี่ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะเครื่องยนต์ ของ Toyota ค่อนข้างทนเลยนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะคะเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเบนซิน นะคะสมรรถนะการขับขี่ค่อนข้างดีนะคะนี่ค่ะเครื่องยนต์สันดาปไม่เคยดมแก๊ส โครงสร้างเดิมหมดทุกอย่าง นะคะโครงสร้างเดิมหมดเลย สนใจนี่ลูกค้าช่างมาชมรถตัวจริงได้นะคะเอาช่างเอาคนที่ดูรถเป็นนะคะมาชมรถกันได้ที่เพชรยนต์มาหาเอมมี่ได้เลยทุกวันค่ะนะคะไม่มีวันหยุดนี่ค่ะโครงสร้างเดิมสวยเนียนกริบเดิมสนิทเลยคันนี้นะคะรถมือเดียวป้ายแดงนะคะน้องๆป้ายแดงเลยนะเป็นรถผู้บริหารปลดระวางนะคะรถสภาพเดิมโรงงานนะคะใครท่านใดนะคะมีแผนที่ยังอยากจะได้รถยนต์นะ Camry สองจุดศูนย์ ตัว G รถปี สองพันยี่สิบ นะคะคันนี้นะราคาดีสุดๆเลยนะคะเพียงแค่ เจ็ดแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะรถราคานี้ราคาเดียวฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทตลอดสัญญานะคะ สนใจนะคะก็กดติดตามนะคะทักแชท นะได้เลยนะ add ไลน์ได้ที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปขวามือนะคะคันนี้บอกเลยสวยเนียนกริบแน่นอนค่ะนะคะแล้วก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้ด้วยนะขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิปนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ